กรับสบายดีและสวัสดีเด้อเพื่พี่น้องกันเบิร์ตสุขุสุขคนเด้อกับยินดีต้อนรับเข้าสู่อ่าซองเบาเสียงน้อยคือเก่าพี่น้องอ่ามินี่พี่น้องและเบาเสียงมานั่งอยู่บ้านอ่าเดือนซานของเบาเตียงทองสเสน่ห์อเฮาน,น้อคือมิน,นี่เป็นอ่าเดือนสามลงไม่สามค่ำในพี่น้องก็ถือว่าเป็นวันหยุดอ่าสำหรับยูทูบเบอร์สายบุญเน,นะาะเดี๋ยวจังน้อยกับประมาณตอนนี้ก็เที่ยงแล้วพี่น้องเนะาะเดือนจังน้อยก็จะได้ไปอ่า ให้พระในบัตรนะพี่น้องเนาะใ,ในการสราบบัตรบูดีนนะพี่น้องเนาะแต่ว่ามีพระจากักลูกจักองค์ยังปูหูนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะไปเบิ้งและติดตามทำสมน,น้อมกนะันนะพี่น้องเนาะโอเคอกโเคเนาะพี่น้องเนาะสำนวนนี้ก็เป็นมือบุญเดือนสามออกไม่สามค่ำนะพี่น้องอเดี๋ยวไปเบิ้งวิธีเนาะเป็นจัดแหอ่า ตัวตัวนี้ใบม้วนแล้วไปน้องเนาะไปจังพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันเนาะแม่แม่เนาแต่พาปุ๊บรูปมาจะมาแต่หลายปันหลายเมืองเนี่ยไปน้องแต่๋ยุ๊บรูปว่ามีจักโงงเนาะเดี๋ยวเขาไปเบิ่งนขากันพี่น้องเนาะเดี๋ยวขอเยื่อหุ้มกัน ภาพหรือเสียงนี่อาจสิบ่นี่ก็ต้องขอโทษขอภัยได้พี่น้องเนาเพราะว่ามันเพราะว่าคนกันหลายได้พี่น้องตัวนี้เนาะเดี๋ยวเชิงสิย่างไปตามตามเพิ่นเฮาะพี่น้องเนาะน่าจะเลอาจน่าจะเฮประมาณ3อ่ารอบพี่น้องเนาะ

บ้านต่อสานน้อพี่น้องเนาะี่ยเบิ่งโซนน้ำกันได้พี่น้องมาเสียงอานที่โบคอยอ่าปล่อยบ่อพี่น้องเนี่ยเบิ่งทำบ่อมาเสียงที่ทภาพามีเบิ่งน้องพี่น้องเนาะในบ้านของบ่าวเสียงอย่างเงี้พี่น้องอันนี้ก็จะเป็นโบสเนาะโบทุโบสดกำลังเอาไลยดีโดยโดยพี่น้องกองแาย เด็กไงกูาเอบนหางยั nah. ีุาสารมาั้พ right ี่แน่ จองรอบนะเวาะองรอบตามรอบละสองทปดเก้าองครอบั อาบตรลูุญเก้องบุญสบปุกี่แม่เมีพระแปดองค์เนาะรแปดองค์นี่จนะเป็นจุดอ่าส่งน้าพระนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเพิ่นไอเฮมาสามรอบครบแล้วก็จะมาส่งน้าพระแต่จุดนี่แหละพี่น้องเนาะเดี๋ยวเขาอ่าเบิ้งที่เราช็อตเนานะพี่น้องเนาะ

ี่น้องเนาะเดี๋ยวเบิ่งคนก็มาเรื่อยๆหลายเล็กน้อยในบ้านก็ถือว่าหลายนะพี่น้องเนาะแซ่บปูซาเพราะว่แวว่าเพิ่นก็ลมาเวียนรอบอ่าศาลาการเรียนนพี่น้องก็เสร็จแล้วเนาะ

าะได้เรียนรยเรียบร้อยแล้วาน่งันนะมาเปิดห้ออชีะหัอไฮวะนี่ไฮทองคำแหะไฮทองคำวะ ไปเลยเาะผ่าตรงกางแล้วก็ไปด้นขึ้นขึ้นซาลาเหนาะซาลา สาราการ,รเรียนบ้านของปรเซรน,นียไ่้องยหรือว่าเก่าเนาะแต่ว่วามันส้างประมาณถือว่าหลายปีนไ่้นอนจะเป็นกอ,องบุญนะ่้องนาองบุญเป็นจ้างตั้งคึดคักนะประเทศมันไมขึ้นนะ่นอ้อะไรที่ไม่ประมาณอาจจะมาน,นีีประมาณเจ็ดหรือ8ปกองเนี่ไม่้องเนาะ

่ะเก็บแบบนี à, ้เนาะเอ่อวนี่กัเส็จแล้วน้อพี่น้องเนาะนี่จะเป็นอโบูสดนพี่น้องอูบสดสั่งอ่ะประมาณปีหนึ่งนพี่น้องแต่ว่ายังบางทานได้สลองหรือว่าท่านได้จัดงาน ตะลงนาะนัน๊ะคนไดยพ่อนะโที่เนาะนอตะวันเนาะคนลายด็กน้อยลายต๊ะคนไดพี่เนาะคนไดมื่นนิดน้อยต๊ะแค่ไหนลายระวันะวัเนาะ สบายดีเฮ really? ้ยฮ yeah. ah ah ่าฮ่าต้นโพไหนไปเนาะมีแต่ว่าใบร่นนะเนาะมันเลยมีแต่ก้างมีแต่งาไม้ ว่าคึกคืนขนาดได้พี่น้องก็มวนซื่นกันเนาะ sao với nó tìm việc đấy, nó oh. dễ bay đi dễ bay đi dễ bay rồi, đi mọi người nó mọi người đi จะเป็นหม่องส่ง่ามน้อพี่น้องน่าส่ง่ามพระส่ง่ามพระคือญาคู่ไหนพี่น้องตามประเพืนี่อีสานบ้านเขาเกิดใกล้กันะเนาะเพราะเงก็เคยเห็นอยู่พี่น้องแถวมหาสารคามเนาะเพราะเช่นเคยเห็นกับตมาณนี้แหละพี่น้องเในทุ่งลอยพระพุตตุลูกหรือทุ่นลอยพระบนกระเช้ามานั่งนี่ก็ส่ง่ามเนาะืัวเซตพิธีเนี่ยพี่น้องเป็นยังไง

มาพ่นองเนาะเขาเป่นบ้านเนาะมันอนี้กับงานศาสตร์เทพเปนยาวไปเมเเอาม่ใช่รนสบายดีวสบายดีสาวพนงไม่ได้หาเล่มอย่างเดียวนาะ ไม่ไมันเป็นกวดเข่ากันแน่ คนาะพี่น้องเนาะก็ตัวนี้ก็อ่าญาณหรือว่าพระอาจารย์หรือว่าเจ้าบานเนาะหลายัดตายแพี่น้องเพิ่นมาสวดมนต์เนาะว่างสวดมนต์อยู่นอ่าพอพี่น้องเฮาก็มาตนี้ก็ัอามืออยู่เนาะพี่น้องเนาะ มาจารา n าตาโอตักสนังนั่งนั่งได้อยู่เนาะโตยขึ้นศาลาพี่น้องคือศาลากันภูเรียนน่ะอ่าคนเต็มเนาะศาลาเทงน่ะคือหมูแจกน่นอ่าเพิ่นก็แจกน้อยเนาะคนหลายเกินอ่ารับกําลังบ่ไกันวพี่น้องแังล่างเนาะินัน่เสร็จแล้ว <laughs> à, ok, nó vừa nó, để chẳng phải bung, ai chọn, bung sung lam, nó vừa nó. Ngay băng nó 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 vừa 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 nó nó

มุมนึงเนาะพี่น้องเนาะมันจะเป็นอักักกุ้งนะพี่น้องักกองบุญนะเนาะถ้าประมาณเป็นอาักุ้งพี่น้องเนาะักุ้งกองบุญนนข้าเจ้าก็เอาเอาเงินมาในเนาะ ตามศาลนอกระอาจะมีอาจจะเคยเห็นอยู่นอกนั่งเนาะอ่าคือตามกองบุญได้ไหมเนาะอ่าอาจจะมีประมาณเข่าเนาะพี่น้องเนาะองคุณก็จะอยู่อยู่ข้างบนในสารากับเรียนได้ไหมเนาะค่าขายเนาะพี่น้องเนาะรับบ้าน ลาย่างในพี่นอ้ไสเราจงไสตับเมี่ยงลาย่างในแน้วนนี่นอกไม่ขาคนบ้านมาเชียงเงียนี่นอกบ้านนพี่นองเพื่อนเราหลังนี่ในนี่นองเรามาขายพี่นอกเนาะ้าเพี่องในนี่ไม่กินบ้านเขานี่ขยัดิปแล้ายยันนี่ายยันไม่ห่างันดว่าประมาณสาวะ แกมาบดน้ำผ่นได้เกลือดูใกล้ๆนี่ลยพี่น้องใกล้ๆันเลพี่น้องขายรี้อยีอ้ขายดีนรอขายดีขายดีมันมีน้ำน้ำแน่น้ำบัรจอกาพันก้น้ำเนาะน้ันาบ้าคือการกินพอกินพี่น้องน่นาะจอกาพันจอกี่ชิ้นวพี่น้องเนาะเต็มจอกเลยเต็มจอกเลยยำก็คือกานเนาะ 7พันเมตรเจ็ดโอ้เจ็ดพันพี่น้องเจ็ดพันเลยพี่น้องเศร้ากว่าเนาะแต่พอกินพอกินเลยว่าพอกินพี่น้องเลยเดี๋ยวให้พอเตียงโปรโมทเนาะพี่น้องเนาะโปรโมทขายเครื่องพี่น้องเจ็ดพันมาเมตรเนาะอ๋อโอเคพี่น้องเดี๋ยวออกมาพี่ก่อนนอกมาเบิ่งอีกหันไปกันเนาะ น่าได้ตาพไปเนาะจอกสองพันบนี้เราแห้งนักอยู่นี่เนาะสองพันกีบประมาณเทกบาทประมาณสบาทโอน้ำจอกใช้น้ำาจอกเลยสบาทนี่บ่นี่อันนี้เาะจอกสบาทเ่จอกเลยสี่บาทสองพกีบบอน่สองพันกีบสองพกีบเนาะ ไก่ใหญ่สุดกะแบบว่าเพิ่นเพื้อเด็กน้อยเนาะนี่เนาะแม่นๆอย่านี้เด็กน้อยหลายนึงใหญ่สุดละครับี่0บาทเนาะแดงแล้วอีกครับอาโอเคเนาะพี่น้องเนาะเิ่ต่อไปไผต่อไปอีหยังอ่าใบ่เตียงเพิ่นแนะนําทีมงานอ่ผมอ่เาะเครื่องในบันะเนาะีบ่แจ้งก็สิได้ลาพี่น้องไป้พี่น้องเนาะ ลากระพบรรยากาศบัดบ้านโพไซอ่ามืออุปกรณ์แข้งสว่านระเขตบ้านของเบ้าเชียงเองนะพี่น้องเนาะส่วนมุนอยู่เนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่ายังบ่ทันได้เสร็จสิ้นเนาะเดี๋ยวเบ้าเชียงกับเซเรลาพี่น้องไปก่อนนะพี่น้องเนาะเบ้าเชียงกับเซเรลาภาพบรรยากาศไปกับสาราการเรียนบัดบ้านของเบ้าเชียงเองแด้วพี่น้องเนาะขอให้พี่น้องเข้ามาทิพนะครับส้มมือนีเนาะบุญออกไม้สามคำพี่น้อง เดือนสามคงไม่สามขั้เนาะก็ถือว่าเป็นทั่วเขตในสุโขทขอเล่านี่ถือว่า,าถึงมือเดียวกันนะพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องบอเชีงกับเชเดลาพี่นอ้องน่อยได้ขอให้เพื่อนพี่น้องอยู่ดีมีแห้งเด้อความเจ็บอะไรความไข่ใหญ่มีเนาะสุขภาพร่างกายแข็งแรงเหมือนยืน้อเหมือนยืน้อเนาะ,นะสำหรับมินิบอเชียงเิได้ลาไปแล้วขอคำว่าสบายดีนะสวัสดีพี่น้อง,องกันเบมื่อสุขสุขคนเด้อพี่น้องสบายดี